สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสไร้เมฆก้อนใหญ่มาบดบังสร้างความร้อนระอุตั้งแต่เช้า เลยต้องพาตัวเองเข้ามาพึ่งไอเย็นจากห้างบิ๊กซีสามแยกปักธงชัยเพื่อหาอาหารใส่ท้อง แอร์เย็นๆอาหารร้อนๆสุขใหม่ก็เป็นอะไรที่สุขใจดี วันนี้เลยจัดไป ราดหน้าหมี่กรอบจานใหญ่ นุ่มละมุนอุ่นละไมอร่อยถูกใจในระดับ 5 ดาว บอกเลยว่าถ้ามาแถวนี้ต้องจัดให้ได้ เดี๋ยวจะคุยกับใครไม่รู้เรื่อง เมนูที่สองจะต้องจัดทุกครั้งไม่ว่าจะไปห้างไหนแห่งหนใด ต้องจัดไป ข้าวขาหมูรสเด็ดแบบเพิ่มไข่ชุดใหญ่ ไฟกระพริบไม่ริบหรี่ กินแล้วดีต่อใจเพิ่มไขมันเพิ่มพลังงานให้หน้าบานและตัวบวม ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรสละมุนอุ่นละไมละลายในปากไม่ละลายในมือ น้ำซุปข้นครัก หอมมันด้วยเลือดหมูชั้นดี ร้านนี้ต้องชิมก่อนปรุง เพราะเราจะได้รสแท้และดั้งเดิมของก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่า จงบอกได้คำเดียวว่าแซ่บปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรสละมุนอุ่นละไมละลายในปากไม่ละลายในมือ
ลุกขึ้นนะลุกขึ้นนะ
น้ำซุปข้นครัก หอมมันด้วยเลือดหมูชั้นดี ร้านนี้ต้องชิมก่อนปรุง เพราะเราจะได้รสแท้และดั้งเดิมของก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่า จงบอกได้คำเดียวว่าแซ่บ ร้อนนี้มีที่ไหนพอจะหลบไอร้อนได้ก็ไปอาศัยกันเลยนะครับ เพราะความร้อนฆ่าคนได้ อย่าเสียดายตังค์ไปนั่งๆนอนๆในที่เย็นๆ เป็นที่สบายใจ อิ่มสบายแล้วก็ค่อยออกมา รักษาลมหายใจเอาไว้ ให้ทันเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันในวันเลือกตั้งประชาธิปไตยอยู่ในมือัของคนไทยทุกคน
เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ นะคร บ
อย่านอนหลับทับสิทธิ์กันนะครับ เสียดายของ